เอยโย what's up ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Jedi Fallen Order ครับ ก็แค่ภาพ background ตอนนี้ก็จะทำผมใจสลายอยู่แล้ว แม่งเป็น Venator Class Star Destroyer โอเค ผมจะห้ามตัวเองไม่ให้ geek แตกอย่างถึงที่สุดครับ โอ้โห ซากยาน Venator เต็มไปหมดเลย ว้าว แล้วคือแบบผมค่อนข้างอินสงครามโคลนไง และนี่คือข่าวพระเอกของเรา เอาตรงๆผมว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะเคย น่าจะรู้เนื้อเรื่องมันหมดแล้วแหละ ผมแค่เอ่อเพิ่งมีโอกาสได้เล่นน่ะ ว้าว โอ้ TIE Fighter โอ้ มองไกลๆก็รู้นั่น Lucrehulk class Battleship Damn จะว่าไปผมบอกว่าผมจะไม่ geek แตกแต่ว่า <laughs> you you can't stop me no โอ้โอ้เกือบไปแล้ว bro bro นี่นี่คนไร are you alright? Can you walk? เฮ้ยกองดอยกองดอยเฮ้ยกองกองดอยสีแดง <laughs> กองดอยวู้
Easy there. Just passing through.
วู้เขากำลังแยกส่วนยาน Venator อยู่ครับ ทำลายจิตใจพวกเราเออเออกองดอยอีกแล้วน่ารักดูลูกน่ารักเฮ้ยชุบ โอเคมาเอาใหม่ตั้งหลัก โอ้ อ่าก็ได้นี่ เออ ผมรู้ว่า Bad Batch มันถูกสร้างขึ้นมาทีหลัง Fallen Order แต่ชุดที่คาวใส่อยู่มันคือพวก Scrapper Guild ที่โผล่มาใน เออ นั่นแหละ <sighs> เนื้อแตกอีกแล้ว โอ้โห Venator ลัมเบอร์เลอร์ โอ้โห แม่งแยกส่วนอย่างนี้เลย แม่งเอ้ย sad ว่ะ อย่างน้อยเราก็เห็น แอล เอ เอ ที แล้วก็ เอ ที ที อี และนั่น เอ ที เอส ที เดินอยู่ใน background ครับ พู อึ๊บ แขนแข็งแรงมากเลยข่าว อ่าฮ่านี่มัน อี ที เอ สอง Actis Class Jedi Interceptor นี่หว่า นี่นี่ขอเนิร์ดหน่อย ขอเนิร์ดหน่อย ไอสัญลักษณ์นิกายเจได โอ้โอ้ สิ่งที่ขาดไม่ได้จักรวาล Star Wars ครับ เครื่องจักรขัดข้อง โอ้ yeah boy โอ้ bro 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 อู้โอเค Probe droid มึงบินไปตรงอื่นนี่ Probe Probe มึงบินไปตรงอื่น Probe ไอสัตว์ Probe ก่อไว้อ่า no อึ๊บ อ่าโอเค use the force เขา โอเค โอ้ยเฮ้ยเฮีย โอ้ย แม่งถามจริง มีที่ให้มึงตั้งนู่นตั้งนี่เยอะแยะ มึงมาตั้งตรงหลุมซาแลก โอ้ โอเค กองดอยตัวสีฟ้า เฮ้วัด อยู่ดีคนหาย คือจริงๆผมรู้แหละว่ากดปุ่มนี้ครบหกสิบหกครั้งมันจะมีคำพูดขึ้นมาว่า execute order หกสิบหก แต่ว่า ผมคงไม่กดถึงขนาดนั้นนะ โอเค ว้าวกลายเป็น interior ของเวเตอร์ละ สวัสดีครับ ว้าว shit โอ้ อาจารย์ของข่าวเป็น จารุทาเผาพันเป็นเผ่าเดียวกับเซฟเลย เป็นแค่ฝันเหมือนวันที่ฉันได้พบกับเธอ โอ้โอ้สวัสดีครับ Perk Trooper Perk Trooper รุ่นแรกเป็นโคลนนะ ตามที่เราเห็นใน comic ดาร์ธเวเดอร์ Inquisitor เชีย Freedom of Speed ต่อต่อหน้า Inquisitor เลยว่ะ ว้าว โอเค ได้เวลา action แล้วสินะ มึงตาบอดเหรอ กูอยู่นี่ไง ข่าว T-pose อืม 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 นี่ parry อืม อ๋อทางตรงแบบนี้ มาแล้ว เย่
Gotta move in between bursts.
Gunship ที่เห็นใช้ครั้งแรกใน Star Wars ภาค Rebels
Now.
Damn ชอบจังเวลามันใช้เอาลอมาใช้อ้ามาเลย โอ้โอ้โอ้ ไอสัตว์ friendly fire โอเค มีคนมาช่วย เย่ โอเค ผมต้องหยุดทำเป็นตื่นตื่นเต้นเพราะตรงๆ ผมก็ดูคนอื่นคนอื่นเล่นมาก่อนแล้ว อ้าคืนนึกเกือบตก โอ้ no no อ้า โอ้เอาอีกแล้ว ตรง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 ทางตรงคือทางออก ทางตรงคือทางออก โอเค โอเค ตรงตรง เย้ย เออ กระโดดฮึบ เอ่อเออ จักรวาล Star Wars คนออกแบบสิ่งที่เรียกว่าราวจับให้คนจับครับ โอ้ย เจ็บแทนไอ้เหี้ยอ่า fuck boss fight ใช่ปะมาดิ boss fight ฮะฮะฮะมาดิ มาดิ ฮะ เฮ้ยอะสู้มันสู้มันเข้าแสบตาไหมแสบตาไหมเอ้ย โอเค ระวัง friendly fire เฮ้ย โอ้เย่ เราไม่ได้เห็น Force Force Speed นานแล้วนะ ตั้งแต่โอบิวันกับควายกอนใช้ตอนภาคหนึ่งโอเค You spin me right round baby right round like a lady baby right round โอ้ อาร์ ไอ พี Second Sister
Okay, shut that thing off and
ใช่ครับ
grab some
คาวเก็บดาบก่อน แสงสีฟ้ามันแรง เพราะมันต้องใช้แว่นกรองแสงสีฟ้า Ophtus รุ่น Phantom หนึ่งในตัวท็อปจาก Ophtus อึดทนโคตรๆผลิตจากวัสดุ อี เอส เอส ของ Ophtus ขอย่อชื่อก่อนชื่อจริงยาวมาก ใส่แล้วหน้าดูไม่บวม หน้าแบบไหนใส่ก็ดูดี ดูไม่เหลี่ยมไม่แก่ ถึงตอนนี้ของจะหมดแต่ถ้าสั่งจองได้ลดเพิ่ม สามร้อย บาท โอนตอนเที่ยงๆก็ได้ ไม่ต้องให้อมอะไร
You touch an object and witness events connected to it.
อ่า
Feel its history.
มีพลังในการจับต้องสิ่งของแล้วรู้ประวัติศาสตร์ของสิ่งของได้ เหมือนควินแลนวอสควินแลนวอสก็มี
Many Jedi.
และควินแลนวอสก็ยังไม่ตายเท่าที่เรารู้ในซีรีส์เคโนบี
I, I knew discovered it before the purge.
เฮ้ย นั่นรถแคทปะ นั่นรถแคทปะรถแคทก็ต้องอยู่ที่โลทอลดิก็ไม่น่าใช่รถแคทอะขอโทษครับ
Oh.
เกม single player มันตายไปแล้วกล่าวโดย อี เอ โอเค Bonfire Lit เฮ้ย บี ดี โอเค มาถึง เออ เอ้ยอย่าทำอย่าทำน้อง อย่าทำน้อง เอ้ย เออ เออ ไปต่อเลย เย่เย่มึงตาย อืม เฮ้ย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 
Run for it!
โอเค รันก็รัน เออ รันก็รันวะ โอเค แม่ หลบ โอ้ชิต มาดิ โอ้ ไม่กลัวหรอกเว้ย มาดิ ลูกพี่ เออ กูชอบจำผิดเป็นกด spacebar หลบ
I need one.
เอ้ยอย่าเออ เอ้ยอย่า อืม เจอ sole player หน่อย อาจารย์ของคาวใส่เกราะเจไดด้วย เกราะแบบเดียวกับที่อนาคินกับโอบิวันใส่อะครับ ถ้าว่าคุณไม่เคยเห็นก็ไปดู Clone Wars ครับ สนุกมาก ซีซั่นหลังๆ แม่งยังโหด เฮ้ยเดี๋ยว Hello there สู้กันให้เสร็จ มา พลังของข้าเพิ่มพูนขึ้นเป็นสองเท่านับจากที่เราเจอครั้งก่อน โอ้โอ้ย่าย่าย่า อ่า ย่าย่า อืม easy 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 โอเค นี่คือการ combine กันระหว่าง Star Wars กับ Indiana Jones โดยแท้ ตื้อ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 คุณครับ มันมีรู ที่เราจะต้องเข้าไปแล้วรูมันก็ดูเปียก โอเค ผมต้องหยุดเล่นมุกสับปะรดมีเจได
Force
holocron ซ่อนอยู่ที่นี่ครับ เป็น list ของ Force Sensitive Children ก็คือเราต้องหาทางมาเอา ต้องไปหาหลุมศพของ T-Sage โอ้ yeah มา Lord Kroak Nice to meet you อืม parry parry อืม อืม parry เรียบร้อย Easy ดัตโทเมีย บ้านเกิดดาร์ธมอร์ครับทุกคน อืม ดัตโทเมียเป็นดาวของพวก Night Sister ครับ เป็นพวกแม่มดใช้ด้านมืดของพลัง ใช้พลังอีกรูปแบบหนึ่ง เป็นนิกายที่ไม่ใช่ซิธกับเจได โดนกวาดล้างโดยนายพลกีวัสตอนสงครามโคลน ว้าว ผมหยุด geek แตกไม่ได้จริงๆว่ะ รูอะไรเนี่ย ขออนุญาต โอ้ชิ โอ้ ยัง เออ เฮ้ย เลือดเหลือขีดเดียว holocron ของเจไดเป็นสี่เหลี่ยม holocron ของซิธเป็นสามเหลี่ยม holocron ส่วนตัวจะมีข้อความข้อความหนึ่งครับ
This is Master Obi-Wan Kenobi.
โอบิวันเคโน บี
I regret to report that both our Jedi Order and the Republic have fallen.
โอ้ shit โอเค โอเค ข้างหน้า โอ้ Stormtrooper โดนแดก มานี่ Skaven ได้เวลาละ โอ้ yeah Commander ครับ ติด arm แขนสีส้ม อืม อืม Commander ฮ่า yes เพื่อนมึงตายอยู่ตรงนั้นน่ะ มึงอยู่นี่ โอ้โอเค ก็ Stormtrooper ครับอึ๊บ อืม
That looks like a problem.
<gasps> วาตาเมะเฮ้ย วาตาเมะใจเย็น เอ้ย โอ้ โอ้ no มา วาตาเมะโคโจ let's go โอ้ สวัสดีอาจารย์ เจอกันอีกแล้ว ดูท่ายืนดิ โคตรหงอยอะ
Stands in the way, becomes the way.
โอ้ yeah ได้ Force Push แล้ววู้ฮุย
It can only be a Wroshyr tree from Kashyyyk.
อ๋อต้องไปที่คาชิกใช่ไหม
There is a good chance Chieftain Tarfful will know about it.
เชฟที่ ชิฟ เทียนทัฟฟูทัฟฟูโผล่มายืนข้างๆกับชิวบาก้าแล้วก็โยดาตอนภาคสามอะครับ ถ้าคุณจำได้ และคือพวกวุกกี้เนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ที่ศรัทธาในเจไดมากครับแบบเป็นมิตรกับอาจารย์โยดาอะไรอย่างเงี้ย สวยพอมี Force Push โอ้ ชิดพบ ไม่ทำลายตัวเองเหรอ ปกติผมทำลายตัวเอง นั่นไง นั่นไง ทำลายตัวเองแล้ว <laughs> ตามลอต้องทำลายตัวเองครับ อยากแขนแข็งแรงแบบคาวรบกวนฝึกแขนทุกวันนะครับซาวแนก็ช่วยได้ โอ้โห shit โอเค ดูมันฆ่าไปกัน สู้เขา Stormtrooper สู้เขา ไม่เอา Stormtrooper ก่อนวะ โอ้โอเค โอ้ standing there menacingly โอ้โห เออ เพิร์ Trooper
Cere, I just took down a trooper wearing black and red armor.
ผมมาเจอซาก Venator ตรงนี้ ซากปรักหักพังจากยุคสงคราม Arc Starfighter อืม อืม ตัดแขน แทงท้อง เย็ด อ่า เฮ้ย โคลน เสียงโคลน เฮ้ย โคลนนี่ว่ะ โอ้
The villagers built this memorial to the clones on the Venator.
โอ้
If only they knew the truth.
ชาวบ้านสร้างเอ่ออนุสาวรีย์ให้ทหารโคลนกับ Venator ลำนี้ โอ้ดีจัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ ที เอส ที
Cal, we've got a walker firing on us, and our weapons are down.
โอ้ย โอ้ยทิ้งระเบิดไล่ อ่ะฟันขาแม่ง เออ ขาแตก มา สวัสดี เราต้องไม่ฆ่าคนไม่มีทางสู้ครับ เฮ้ย อุตส่าห์ไม่สู้นะเว้ย เออ โอเค ขึ้นยานสวยๆ ต่อไปก็ต้องเลือกไประหว่าง
Vanished. No wonder
ดาโทเมียกับคาชีกครับ
Cordova became so obsessed with What else did you find?
ถ้าเล่นในเรื่องก็ไปคา
Before they disappeared, the Zeffo journeyed to the planet Kashyyyk Starfighter.
ชีก โอเค ไว้ค่อยมาเล่นต่อครับ
Maybe we can find them.
เล่นมาสี่ชั่วโมงแล้ว